ถ่ายรูปไหม
ถ่ายวิดีโออยู่
โอ้
โอ้ยขนลุก
อุ้ย
มาถ่ายใกล้ๆดีเนี่ย ให้เห็นกันชัด
แล้วก็ลง YouTube เนาะ
ๆเออ
แม่ก็ลง
อัพลง YouTube เลยเนี่ย
แล้วเป็นเพราะสาเหตุอะไรมันถึงมาอยู่ แล้วยาอะไรที่ขามัน
อ้าวอ้าวอ้าว
เขาบอกว่ายาอะไรก็ฆ่าไม่ได้ อุ้ยขึ้นขา
มันอยู่ที่เดิมนะครับ
เจ๊ตาย
ของไปล้างหน่อยยาวๆหน่อย
หมดยัง
ยัง
อันนี้เราหมดยัง
หมดแล้ว มีถึงมีก็นิดหน่อย
โอ้ย ขนลุกอ่ะ
รัตนาวลี
กันเห็นกัน
คือว่าอยากรู้ว่ามันมาอยู่ทำไม ทำไมมันถึงมาอยู่บ้านแบบนี้ มันต้องทำการวิจัยอ่ะ แล้วตกลงมันเป็นแมลง
ออกสอรยุทธ์เลย
ว่าสรยุทธ์ออกทุกปี ก็ยังพูดอยู่ อยู่ว่า
เฮ้ยอย่าพึ่งอีกเฮ้ย
เนาะ ประหนึ่งว่าฝนตกเถอะ
เยอะมากเลย
เหม็นมาก เหม็นแมงชะอมมาก โอ้ยแม่ขึ้นหัว โอ้ตายแล้ว โอ้ย โอ้
เฮ้ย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 
เล่นอะไรกันเนี่ย โอ้
ดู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 มันเยอะมากเลย
ยามเอาหลานลงไปเดี๋ยวมันเข้าหูหลาน แล้วเรียมันก็ไปขึ้นอีกนะ
แหวกทางให้เราหน่อยเราจะเดิน
ลูกไก่ในป่า
โอ้ยกูคัน
ไปกวาดบนบ้าน
กวาดอะไรล่ะน้อยมาดูนี่
เราบัตรที่นอนอยู่นะคะ
ยายขึ้นมาดูแล้ว
ไปอยู่ด้วยกันเลยครับไปเอา
โอ้โหลุก
เอาไป
โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ขนลุกอ้วนลุกไม่เลิก ดูดิ
แล้วทำไมตุ๊กแกไม่เห็นแดด
ตุ๊กแกแดกไม่ลง
เออตุ๊กแกบอกแมง แมงอะไรวะ ไม่ตุ๊กแกยังกลัวตุ๊กแกยังหลบเนี่ย
โอ้ตัวยังใหญ่ ดูแขนไอ้มิวนู่นมันไม่กอดมันกอดอยู่ตรงนี้
ตุ๊กแกบอกโอ้กินไม่ลงเหมือนกัน
โอ้โอ้คันคันคัน ทั่วทุกซอกทั่วทุกมุมบ้าน
โอ้มันไปเร็วมากอะ
มันอยู่หมดนะคะ
โอ้ย
มันอันนั้นน่ะ
หลังคามันก็อยู่
อีวันหนูถ่ายตรงนี้เนี่ยมันกำลังไต่ขึ้นเนี่ย มันกำลังจะไปสะสมรวมตัวกันแล้ว
จากพื้นขึ้นสู่เบื้องบน
เนี่ยมันน่ะเนี่ยมันหล่นเนี่ยมันดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเหมือนฝนตกเนี่ย
โอ๊ยคันหัว
โอ้คันไปหมดทั้งตัวเลยอะ
คันแบบไม่มีสาเหตุ
อืม ชอบหูอ่ะมัน แจ็คมันเข้าไม่เข้าน่ะความรู้สึกมันเหมือนเข้าไงก็ไม่รู้
โอ้เมื่อคืนเข้าไปแล้วรัตนาวลี รอบแรกไม่ออกหนูออกด้วย โอ้ย เข้าหูกูทำไมเนี่ย
จากพื้นเยอะๆมันก็จะขึ้นมารวมกัน
กลัวเข้าหูไอ้มิวอย่างแรงเลยแหละ
เป็นเช่นนี้แหละ
หมอมาแล้ว
เป็นเช่นนี้นะจ๊ะ
แปลงร่างครับเดี๋ยวมันจะรวมร่างกันครับไปคำนึงขึ้น
มันกำลังจะรวมแบบนี้
หมอมาแล้ว
นี่รัตนาวลีนี่แกอย่าว่ากันนี่แกนู่น
เออมันอ้วนอ่ะ
ไปปิดหน้าตรงหน้าต่างมันหนูไป
ไปหมอมาแล้ว
ไว้แค่นี้ก่อนกับ
ตรงนี้ปิดไหมเนี่ย
แมลง ตัวนี้
ปิดหมดปิดหมด